หลายคนอาจสิยังบ่เคยเห็นปลาที่ขนาดหลายขนาดนี้ มื้อละ 500-600 โล ตันหนึ่งก็ได้ บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้อค่ะ เป็นปลาจากเขื่อนธรรมชาติ ปลาจากเขื่อนอุบลรัตน์เฮาเนี่ยค่ะ แบบหาโดยชาวบ้านนะคะ อันนี้ปลาที่จับมาแล้วสิใส่ถุงแบบนี้นะคะ ใส่ถุงขึ้นมาหลังจากออกมาจากแหแล้ว ผู้ใดอยากเบิ่งว่าเพิ่นเอาปลาขึ้นจั่งใด ได้ปลาแบบใด
ตัวใหญ่ๆ นะครับเนี่ย ตัวโตๆ
ฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ ขี่เรือลงไปเบิ่งกันเลยค่ะ คลิปหน้า
ตัวโตๆ ครับ
อันนี้
ปลากิโลเตรียมตัวเลยนะครับ
ปลาตัวใหญ่ๆ โตๆ
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่
งามพี่น้อง เอาไปเฮ็ดปลาแห้ง
ไม่นัวไม่เค็ม
ค่ะ บรรยากาศริมเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ อันนี้น้องหมาเนาะค่ะ มื้อนี้มาแช่น้ำ แช่น้ำรอกินปลาค่ะ พอเฮาไปแล้วนี่สิโยนปลาลงให้ประมาณเป็นโลอะค่ะ เขาก็ขึ้นมากิน หลังจากได้ปลาแล้วนี่แหละค่ะ ภารกิจต่อไปก็คือให้กลุ่มแม่บ้านมาซอยครัวปลาซอยแพค่ะ เพื่อสินำไปตากแห้งค่ะ